สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จ วัดระฆัง องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ พระประธานเชียงแสน มาขยายดูเนื้อหามวลสารกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นดินแสงอรุณครับ เม็ดใหญ่ๆเลยครับ พระองค์นี้ก็มีเส้นแซม บัวลูกแก้ว แล้วก็เส้นแซม อาสนะ องค์นี้ก็จะเป็นลงลักดำครับ เนี่ยลักดำก็จะได้หลุดล่อนไปหมดแล้ว ก็เหลือตามซอกๆนะ เนี่ยดินแสงอรุณเยอะครับ ก้อนมวลสารนะ องค์นี้มวลสารเยอะ มวลสารครบเลยฮะ อันนี้ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินแสงอรุณ นี่ก็ดินเจ็ดป่าครับ นี่ดินเจ็ดโป่ง องค์นี้ซอกแขนก็จะลึกครับสองข้างเลยครับสะโพกจะผายออก ทั้งสองข้างเลยครับ มีลำคอมีหูยาวมาจรดบ่าทั้งสองข้างเลยครับ ดินแสงอรุณเยอะเลยครับ ก้อนใหญ่ๆเลย เกศทะลุซุ้ม เส้นซุ้มก็จะม้วนหดตัวครับ เนี่ยพื้นผนังพระเนี่ย จะแตกลายสังกโลกเลยครับ เนื้อหาก็จะยุบแยกย่นเป็นก้อนๆเลยครับ องค์นี้ลงรักดำเนี่ยดูตาม ที่แตก เป็นลายสังโลกเนี่ยจะมีลัก แทรกซึมเข้าไปอยู่ตามร่อง ก็จะมองดูเห็นดำๆหน่อยๆ จะมีพระหักกำแพง ก้อนมวลสารผงพุทธคุณ ดินแสงอรุณครับ นี่ดินแสงอรุณเยอะ อันนี้ก็จะเป็นหินขาวขุ่นครับ อันนี้ก็หินขาวขุ่น ดินแสงอรุณ นี่ลักก็จะอยู่ ยังอยู่ตามซอกๆอยู่ครับ ลักดำ เนื้อหาสวยงามมากครับ ลักก็จะอยู่ตาม ซอกเส้นซุ้ม การเวลานาน ลักถึงได้หลุดล่อนไปหมดครับ มาชมด้านหลังกันเลยครับ ข้างหลังก็จะมีผงพุทธคุณ ดินแสงอรุณ พวกลักก็จะอยู่ตามซอกๆยังอยู่ องค์นี้ ตรงนี้พระหักกำแพงครับ เม็ดใหญ่เลย มีเม็ดเขียว เม็ดเขียวเม็ดเหลือง เม็ดขาวผงพุทธคุณ เม็ดเขียวดินเจ็ด ป่า ดินเจ็ดโป่ง ดินแสงอรุณ ดินเจ็ดโป่ง สีแดง มาชมด้านข้างกันเลยครับ ด้านข้างก็จะมีหินขาวขุ่น ด้านข้างจะมีรอยตอกตัดครับ ดินแสงอรุณ อันนี้ดิน เจ็ดโป่งสีเขียว นี่ก็ดินเจ็ดโป่งสีเขียวครับ ขออภัยด้วยครับ ดินเจ็ดป่าครับไม่ใช่เจ็ดโป่งเจ็ดโป่งสีแดง ดินเจ็ดป่าสีเขียว สับสนนิด อันนี้สีเขียวดิน เจ็ดป่าครับ แล้วก็จะมีลักดำติดตามซอกๆมีผ้าหักกำแพง เนี่ยสีเขียวเยอะครับ ดินเจ็ดโป่ง เจ็ดป่าเจ็ดป่าไม่ใช่เจ็ดโป่ง มาชมด้านหน้าเต็มๆอีกครั้งครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ